เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันแรกที่เป็นวันเข้าพรรษาวันแรกในปีพุทธศักราช 2565 ในเทศกาลเข้าพรรษาของตามพระวินัยของพระภิกษุสงฆ์ก็จะมีการอธิษฐานพรรษา การอธิษฐานพรรษาก็คือว่าการอธิษฐานจิตว่าจะตั้งใจจำพรรษาอยู่ณ วัดใดวัดหนึ่ง อันนี้เป็นตามพระวินัย เป็นความตั้งใจเป็น เขาเรียกว่าเป็นแรงอธิษฐาน แต่ว่าในโบราณกาลก็ยังมี ที่ ญาติโยมโบราณก็ถือคติว่าเวลาที่พระเข้าพรรษาเนี่ยก็เลยถือตามพระว่าในเวลาระหว่างเข้าพรรษา 90 วันเนี่ยเราจะทำอย่างไรดี บางคนก็โบราณกาลก็บอกว่าในช่วง เข้าพรรษาเนี่ยเราก็จะงดเหล้าเราจะไม่ดื่มเหล้าหรือว่าจะไม่ทำสิ่งที่เราเคยทำแล้วมันทำแล้วมันไม่ดีต่อชีวิตเราอะไรนี้ก็ เราก็จะงดเนี่ยในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าดีแล้วถ้าเกิดว่าทำได้ดีต่อไปเราก็อาจจะขยายแม้ออกพรรษาเราก็จะทำต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นวันนี้เป็นวันเข้าพรรษาวันแรกก็ถือว่า ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายหากว่าเราจะ เข้าพรรษาไปพร้อมกับพระภิกษุสงฆ์90 วันในเวลาที่เราเข้าพรรษาเนี่ย เราก็สามารถอธิษฐานจิตอธิษฐานใจเราได้เพื่อที่จะได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วง 90 วัน พร้อมๆกับพระทีนี้มีอยู่ว่าการที่เราเข้าพรรษาเนี่ยบางคนก็คิดว่าเราจะ ทำถ้าโดยรวมๆแล้วเนี่ย โดย ย่อๆก็คือการพัฒนา3อย่างก็คือการพัฒนา ทางกาย วาจาและก็ใจ เมื่อโดยย่อๆแล้วเนี่ย เราจะเข้าพรรษา ไปกับพระด้วยกันที่ เราจะ ตั้งใจว่าเราจะ ได้อธิษฐาน ทางกายทางวาจาทางใจเรา ทั้ง3อย่าง ขณะที่อาตมาภาพกำลังบันทึกวิดีโออยู่นี้ก็ มีนกเขาญาติโยมนกเขาชวาตัวเล็กๆ พระอาจารย์ดร.นันทกรท่านก็ให้อาหารมันแล้วก็ มันก็เข้ามาใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวหากเขาครั้งได้มีโอกาสจะได้ถ่ายให้ญาติโยมได้ดูตรงนี้ เมื่อพูดถึงเวลาเข้าพรรษา 90 วันเนี่ย เช่นเราจะ ระวังทางเรื่องของทางร่างกายนี่ในช่วงโควิด ในช่วงโควิด -19 เนี่ย แม้ในกรุงเทพนี่ก็ยังมีการ ระบาดอยู่นะแต่ว่าอาจจะต้องมีความระมัดระวังก็คือหมายความว่าเราก็ไม่ประมาทก็มีการป้องกันด้วยการใส่แมสแล้วก็คอยระมัดระวังหากว่าโรคมันยังมีการระบาดอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ก็ไม่ถึงกับว่าเป็น ต้องกังวลไปเพราะว่าบางทีเปรียบเหมือน บุคคลที่เวลาที่จะข้ามสะพานสะพานหนึ่งเนี่ย บางคนที่กลัวเกินไปก็ไม่สามารถที่จะข้ามสะพานได้แม้แต่คานข้ามไปก็ข้ามไม่ได้อันนี้คือคนที่กลัวมากไปแล้วก็คนที่กล้ามากไปก็คือบางทีก็ข้ามไปด้วยความ คึกคะนองด้วยความประมาทก็อาจจะทำให้ตกสะพานได้ นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราไม่กลัวจนไปแล้วก็ ไม่กล้าจนเกินไปจนเกิดความประมาทเนี่ย เราก็สามารถที่จะข้ามสะพานไปอีกฟากฝั่งหนึ่งได้เช่นเดียวกันในการที่เราจะ ในช่วงการเข้าพรรษาเนี่ยเราจะ ระมัดระวังทางด้าน ร่างกายของเราก็คือว่าทำอย่างไรเราจึงจะ ไม่ติดโรคโควิด -19 หรือว่าทำไงให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นการระมัดระวังในเรื่องของการทานอาหารเช่นว่าปกติเนี่ยเราก็กินตามใจปากนะในพรรษาเนี่ยเราจะเข้าพรรษากับพระเราอธิษฐานในใจว่าเราจะ ไม่ตามใจปากละเพราะว่าบางทีการตามใจปากก็อาจจะทำให้สุขภาพเราแย่ลงอันนี้ก็คือการระมัดระวังทางร่างกาย ทางวาจาถ้าเกิดว่าเรามีปกติที่เป็นคนที่อาจจะ พูดไปก่อนแล้วค่อยมาคิดทีหลัง เราก็อาจจะในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเราอาจจะคิดก่อนแล้วจึงจะพูด และการพูดนั้นนะก็เป็นการพูดที่ไม่เบียดเบียนตัวเรา และไม่เบียดเบียนผู้อื่นแล้วก็เป็นแบบอย่างให้ กับคนอื่นด้วยให้กับ การพูดที่ ทั้งให้กำลังใจแล้วก็นำความชุ่มฉ่ำใจมาให้กับตัวเราก็ให้กับคนอื่นด้วยอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของ การที่เราจะ อธิษฐานเข้าพรรษาในการที่จะระมัดระวังในเรื่องของคำพูดและสิ่งสำคัญในช่วงเข้าพรรษา 90 วันเนี่ยคือการระมัดระวังในเรื่องของทางด้านจิตใจเราปกติจิตใจของคนเราเนี่ยพระพุทธองค์ตรัสว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ คิดดีบ้างคิดไม่ดีบ้างบางคราวก็เฉยๆไม่คิดทั้งคิด ไม่คิดดีแล้วก็ไม่คิดเสีย อันนี้เขาเรียกว่าอยู่กลางๆอยู่เฉยๆ แต่ทีนี้ว่าถ้าในช่วงเข้าพรรษา 90 วันเนี่ยบางทีเราปกติเราเป็นคนที่ คิดบางครั้งก็มีการคิดพยาบาทเข้ามามีการคิดปองร้ายหรือการคิดไม่ดีกับตัวเราด้วยแล้วก็กับคนอื่นด้วยอะไรเนี่ย ในช่วงเข้าพรรษาเนี่ย เราก็อาจจะมาสำรวม ปฏิบัติตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าถ้าหากว่าขณะที่เรา คิด ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเนี่ยถ้าใจเราเป็นกุศลนะ ตรงนั้นก็เราก็สามารถสร้างบุญสร้างกุศลเข้าตัวเราได้ตลอดเวลาเพราะว่าการสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย ไม่เฉพาะว่าเราต้อง ทำบุญให้ทานอย่างเดียวเพียงแค่ใจเราคิดดีๆใจเราล่มใจเรา ดีๆเราก็สามารถที่จะเกิดบุญเกิดกุศล บุญก็คือเป็นชื่อของความสุขกุศลก็คือทำให้เราเกิดปัญญาเกิดการปิ๊งแวบขึ้นมา แล้วก็กลับไปสู่ความจริงของชีวิตแล้วก็เข้าใจตัวเราเข้าใจผู้อื่นในวันนี้ เป็นวันแรก ก็พระก็เข้าพรรษาในวันแรกญาติโยมสาธุชนทั้งหลายใน90วันนี้ เราตั้งใจว่าเราจะเข้าพรรษาไปพร้อมๆกับพระก็คือการสำรวมทางกาย ทางวาจาทางใจทำอย่างไรทั้ง3อย่างเนี่ยจะให้ก่อเกิดกุศล เพราะนั้น90วันในช่วงเข้าพรรษาก็จะเป็นวันที่ทรงคุณค่าอย่างมากๆ ท้ายที่สุดในสิ่งที่เป็นมงคลในวันนี้เป็นบริเวณวัดสังเวชวิทยารามสถานที่ที่อาจารย์เจ้าคุณ พระเทพเวที เจ้าคณะภาค 6นะท่านได้ตอนนี้กำลังพัฒนาปรับปรุงวัดสังเวชวิทยารามก็เป็นวัดหลวงนะวัดสังเวชวิทยารามวรวิหารนะญาติโยมเพราะนั้น ท้ายที่สุดก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายเป็นผู้ที่มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงจะเดินในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไปเทิน